ฉันแย่งฉันเขาแย่งเขาฟาร์มหรือเปล่า
ไม่เขาเลือกที่หลังเพราะกูจับ Nakroth อยู่
อ๋ออ๋อ ใช่ เราฟาร์มไม่โหดนะเราฝึกเล่นขอร้องอย่าด่า
ฝั่งนั้นผู้ชายเต็มเลยนะห้าคนแบบแบบโอ๊ย
โอเค
ลินเป็นไรงง
อะไรอย่างนี้
จะเรียกโอย
โอ้ย
อ้าว
เอามือเขาจะแย่งกูฟาร์ม มึงมาช่วยกูเดี๋ยวนี้
ใครจะยังมึงปา
อีเหี้ย
อยู่กันสามเดียวเดียวถามจริงมูหลาดก็มาเหรอ
อะไรกันดิ
มูอยากอยู่เลนไม่เคยเห็น
ไม่มึงดู Nakroth มึงดู Nakroth มันเป็นที่อะไรมากปะชีวิตมันอะ
เอาแล้ว จับอยู่ครับตอนนี้เราเจอ
มึง
คนเปิดใหม่ แล้ว Nakroth มาด้วย
เอามึงมาลากูมันเป็นที่อะไรชีวิตมันแม่ไม่สั่งสอนหรอ
จากมาจากฟาร์ม
ก็คือกดมาก่อน
ถูก
เออ
ตามมันเลยตามมันเลยตามตามมันเลยตามมันเลยตามมันเลยไม่ต้องสนใจ
ห่วย
เอาแล้ว
เดินตามแม่งเลย
ได้คลิปลงแล้วครับ
อยู่กลางเองให้เบียร์ก่อน
ไม่ต้องมายุ่งกับกู เดี๋ยวก็ไปเลย
โอเค มาดิไกแย่งดิ
อืมก็ฟ้าเลย
เอาเลยเอา โอเค อืมโห
เชื่อเลย
ใครกลางเนี่ยอ่ะ โอ้ยโอ้ยเยอะ ใจเย็นเดี๋ยวพวก โอ้ย สุดตัวไหนไปได้
ไป อยู่หน้าด้าน
เอ้ยฟาร์มสามคนเลย
ทำไมทุกคนเปิดไมค์ฟังยาก Double kill
อะไร double kill โอ้โหไอ้หนุ่มฝั่งนู้นได้ double kill
ทำฟ้าดีกว่า
ดึกๆมาเราเริ่มแบบเป็นงงๆเนาะอารมณ์เหมือนคนเมาเล่นเกม
คนเมาเล่นเกม
เออ
คนน่ารักมักใจร้าย
น่ารักมักใจร้ายโอ้โห
เอ้ย
อะไร
เรียบร้อยเลย
โสดรอบที่สอง
บัฟฟ้ากับกูหน่อย
ผู้ชายเสื้อขาวฉันถามว่าผู้ชายเสื้อขาวคือคนไหนฉันตอบฉันก่อนฉันบอกเธอฟัง
ผู้ชายเสื้อขาว
บัฟฟ้ากูก่อนน้องอย่าไม่ต้องไม่ต้องมาพูดแล้วเนี่ยมึงมาช่วยบัฟฟ้ากูก่อน
เอาเอามึงได้ค่ะ
ใจเย็นกันดิ
ไปไป เออมันตี
โอ้โห โดนอย่างนี้ กดเกิดดีไหม
เธอก็ยอมเนาะ
ไม่เอาดีกว่าเก็บเก็บไว้ก่อน
เอามูหลาดมาฟาร์มสิ
เก็บเกิดข้างหน้า อะไรหมูล่ะหมูล่ะไม่ฟาร์มเนี่ย
เอามูหลาดมายืนเลนสิ
ไหนขอคีล่าฟาร์ม
อาจีกูมาเถอะ
เบียร์เล่นอะไรเบียร์ปิดไปทำไม
จาก
เบียร์เบียร์กดผิด
โอ้
โคตรแรง ลินดิส เข้าไม่ได้ไม่มี skill หนึ่งฮัลโหล ลินดีก็อยู่ในฝั่งนี้
กูก็คิดว่ามันเป็นเกมขำๆออกเซิร์ฟ
เฮ้ย
จนกระทั่งวันหนึ่ง
เออ
กูคิดว่ากูก็เล่นเป็นเกมขำๆ
ไม่ช่วยกู
มีฟิงเกอร์นี่หว่าโอ้ลืมอีก
ตลอดจนกระทั่งวันนี้ กูพูดจริงๆ
เออ
กูไม่เคยหาเฟซใครเจอจะตีมัน
เฮ้ย
กูไม่เคยไม่แบบ แบบแบบตกลง
เอาอ๋ออ๋อ อีเบน
กูมาแข่งเด็กกูกูแหงมักงานคนเดียวในสกลอยู่เอ้าสู่กูสิถึงตีแล้วทีนี้
พูดภาษาอีสานด้วยครับ
แต่เพื่อนกูก็มา active กลุ่มที่หายไปเก้าสิบปีเพราะว่ากูถามว่า
เมืองบ้าฟ้าช่วยกูหน่อยเด้อ
คือใคร
รู้จักคนนี้ไหม
แต่คนนี้ใคร
โอ้ย ยินดียินดี
อุ้ย ป้อมเคียวทำงานโอ้โห
ส้นตีน
รอดไม่รอด
จิตไหล is mine
โอ้เติมเลือดแล้วไปโป๊กได้มั้ย โอ้ยตาย
เล่นอยู่กับใครคะเจน่านะ
เด็กโรงเรียนประจำจังหวัดคลั่งโดนด่าใน แอล วี ตกถึงที่
เรามาฟังเขาคุย
ถาม
ใหม่กันดีกว่า
งงละตีดอก นกก็บินติ๊กหมิ่งรัว
อะไรนะเอาใหม่
ใจเย็นเดี๋ยวครับ
เด็กนักเรียนโรงเรียนประจำจังหวัด
นักเรียนประจำจังหวัดด้วย
หนึ่งหนึ่ง
เราไม่พูดไมค์กันด้วยเหรอ มันก็พูดเก่งพูดเยอะ
เจอกลางก็ได้
โป๊กหน่อยละกัน
มึงกูเคยเล่นกับเพื่อนอีมุยเล่น แอล วี อ่ะกับเพื่อนอีมุย
เพื่อนที่กรุงเทพเหรอ
แล้วทีเนี้ย เออเพื่อนที่กรุงเทพแล้วทีเนี้ยเพื่อนมันด่ากู กูเลย กูเลยเอาเครื่องอีมุยมาคุย แล้วก็โทรไปหามัน ก็มึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงกับกู ตอนนั้นกูแบบนักเลงนักเลงชิบหาย เก่งแต่หลาย
กลัวเรียกกลัว
กูเคยจะตีกับเพื่อนอีมุยเพราะเล่นเกมแอล
ครับจะมาทำบัฟ
วี
ซัพพอร์ตลูอี้ตัวใหม่
ใช่แล้วคือมันคุยแล้วคุยใน
เราเจอแบบนี้
กำลังตอนนั้นเรียนอยู่แล้วก็เล่นแล้วก็เล่นเกมเนาะ
เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาครับผม
แล้วเพื่อนมันด่ากู
เชิญครับครับ
กูเลยกูเลยโทรไปหามัน อีมุยก็ห้ามมึงมึงอย่ามึงอย่า มาห้ามไม่ได้
อุ้ยโหเรียบร้อย ไม่ได้ชัตดาวน์ผมเลย
ว่าอะไรแหละ ฟาร์มมามาฟาร์มมาเธอเธออยากฟาร์มนะ
รีพอร์ตช่วยกูด้วยนะ
โอเคเรียกมาแล้วเรียกมาแล้ว
เป็นเกมแกล้งๆไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องซีเรียส
ไม่กูซีเรียส
เพื่อนไม่รักดอก
ไม่มีใครมาหา
เจ็บวิเจ็บวิ
อุ้ยกลับบ้านได้ด้วย บ้านนกกูมีที่บินค่ะอย่าแก
มึงฆ่าอีนั่นสิอีนั่นสิ
บ้านไปแล้ว
ได้เฉย ข้างบนโดนสอบ
เข้ามาสิ
เขาฝากเคร่างด้วย
เอ้าตายซ้ำ
งงอีดอกงงอยู่สตาร์ทมากลับบ้านเอา
อืมไปไม่ถึง
เอากูตายเลย
ตายเลยนี่
An ally has been
ถอดไม่ช่วยเลย
เออแล้วถามว่าผู้ชายเสื้อขาวคือใครก็มีลาน
เสื้อขาวไหนวะ
ไม่พอ ไม่พอ
อีภูมิกวนแล้วอีภูมิ
ใจเย็นดิ เสื้อขาวไหน
อีภูมิองค์ลงแล้วภูมิองค์ลงแล้วโดนแย่งฟัง
อาจจะเป็นมูหลาดก็ได้ใครจะไปรู้
เฮ้ยไม่ใช่นะ
ภูมิกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ผู้ชายเสื้อขาว
กลับไปไหน
ทุกคนกลับมาทุกคนกลับมา
กูไม่ได้เกม
ทุกคนกลับมาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมันกู
โย โย
กูไปคนเดียวก็พอแล้ว
นาขอตุยนะ
บอสครับนี่ไงเขาตอบแล้ว
นาคอนครับ เอ กูไม่เอาก็ได้เพื่อเพื่อนเลยนะเนี่ย
อืม โห
กลับบ้านหรอใครจะกลับ
นี่
เอรันดอร์แครี่ลงยาก
บ้านคะไม่ให้กลับค่ะ อย่ามโนนะคะโลกนี้ไม่ได้สวยหรูอย่างนั้นนะคะ
ภูมิเธอฟังไปไป
กายโดนแล้วเขาถามผู้ชายเสื้อขาวคือใครคือกายครับ คือนาคอสเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
นาคอสผู้ชายเสื้อขาวยืนแอก มาแล้ว
เธอแย่งฟาร์มสิเธอฟังดูก็เขาก็แต่เขาก็ไม่ได้แย่งฟาร์มอะนะ
ไม่รู้อะ
ไม่ตีภูมิกดก่อนรู้นี่คุณน่าจะเล่นนาคอร์เนาะ
ไม่ใช่หรอสิ
กูจะได้รู้ว่ากูเล่นโง่แค่ไหน
โอ้โหเรียบร้อย โง่อยู่แล้ว
ผู้ชายเธอเล่นปกติเธอไม่ต้องแบบแบบจางหน่อยก็ได้ฉันกลัว
ใจเย็นๆกันหน่อย แกมันเป็นแรงไปเลยหัวร้อน
แหม
แรงมากแต่ละคนแรงมาก
อู้นี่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 ก็โอ้ยประธานอีตัวเธอสู้หูให้กูเดี๋ยวเปิดอันตี
เกมไหนไม่มีพวก
เอาหิวเพิ่งมา กูเปิดติดนี่หิวก็มา
คุณเริ่มรัก
Your team has destroyed a tower.
บิงออกอีกสักที่หนึ่ง
กีฬาคือตำนาน
ถ้าโดนวงผมเอาแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวรู้ทะลวงได้ด้วยเหรอกีฬาน่ะ
มึงเพิ่งรู้เหรอมึงเพิ่งรู้เหรอไอ้เตย
ก็ตามนะคอยฟังอยู่นะ
Never forget. Never forgive.
ที่ไปด่านเนื้อผ้าฟู
อุ้ย
เดินดันบนแป๊บ
อะไรโอ้กูยิงนกไม่โดนเลยอ่ะ
คนสกลปากดีทุกคนหรือเปล่า ดูไม่มูฟออนดิ
ใช่
อืม
อะไรนะ
คนสกลปาก
คนสกลปากดีทุกคนหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวแชร์หน่อย
ไม่ดูจาก skill ปากพวกเราเนี่ย
Another mirage.
ง่วงแล้ว
ห้ามนอน
ไปเหรอบอ
ป้าฟ้ากูไม่เกิดสักทีนี่งง
เอาตีแรงแค่สองคนนี้
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย โอ้โห
ก็มึงไม่เห็นว่ากูก็ตีกับเขา
แวนสตาร์
แต่มึงไม่เห็นว่ากู
ได้คลิปเฉย
กูมีตัวตนไหม
เดี๋ยวคลิปตัวเดียวไม่เคลียร์ ถึงโน้ตบิลิฟกดเกิด
เอ้านกไม่โดนไม่โดน
เป็นขวดทอมนาง
โอ้ เธอสมกับที่เธอโลตันจริงๆเลย
สวยจ้าไม่จ้า
แต่เธอนิสัยไม่ดีนะเธอแย่งเพื่อนเราฟาร์มเราจะไม่ให้อภัยเธอหรอก
เอา
So thirsty.
เต้มึงต้องการเสียอะไร
พงใจเย็นพงไหน
Send you to
อ๋อพง
พงก็น่าจะนาคอสแหละห้าห้านี่
ไอ้พง
พงอะไร พงแจงคนอะไรที่
ส่งภัย
เฮ้ยอย่าเรียกชื่อเราเฮ้ย
พง พงแจง
ชื่อพงแจง
พงจัง พงจุงพงแจง
อ๋อพงจาง
พงจาง
หูดู
เฮ้ยกลับไม่ได้
ดูพงเล่น
ไม่ฟาร์มแหละ
เรียก
ไม่เลือกฟาร์มเลย
อีก้าว เรียกอีก้าวมาเล่นดีกว่า
อืม
คงเจอ
สรุปผู้ชายคนไหนแต่
พอ
ว่า Nakroth ว่ะไม่ใช่นาคอส
กูว่าพอ
กูว่า กูว่านะ เพราะว่าโบยโบยให้คนอื่น
อีเตอร์มึงนี่บอกให้มึงพอ
อีบูมึงนะเป็นอะไรกลับมา
อย่าอย่าถามนะว่าผู้ชายกับเพื่อนได้เลือกอะไร
Your team
ได้เลือกผู้ชาย
เชื่อไม่
destroyed a tower.
ตอบไม่ต่อ
อี อีชี
อย่านะคะ
ไม่เชื่อไม่เชื่ออะไรวะ
อะไรวะ เปล่าไม่ได้คุยคนต้องคุยกับฉันเลย
ไหน
Defeated an enemy.
ไหนกูว่าไม่ใช่นาคอส
รู้แหละว่าด้วยกันเธอกำลังเล่นละครใช่ไหม จบนิเทศมากรุงเทพมาใช่ไหมฉันรู้นะ
บอกชื่อสาวนาคอส มีพิมพ์บอกนาคอสครับนาคอสครับเลย
อีกี้เล่นคนเดียวมึงไม่ชอบอีกี้เล่นวะ
เออ
มึงกูยังกูยังไม่ได้ใช้ปกติเลย
กูจัดการมันแล้วกันมา
Never.
ไม่วันนี้กูเพิ่งไปสอนมาเลยกูเพิ่งไปสอนอังกฤษมันมาวันนี้
จัดการมัน อะไรนะ
ภาษาอังกฤษ
สอน
อะไรเหรอ
ใครสอน
ใช่เพราะมันเรียนไม่ทัน กูก็เลยเออติวให้มัน
กูยังไม่เริ่มเรียนเลยว่ะพวกมึงเรียนแล้วเหรอ
มันเริ่มมันเริ่มด่ามึงเลยยัง
ไม่หมายถึงว่าเรียนพิเศษพิเศษ
Not another mirage.
กูจะไปเล่นฟาร์มตำควย
Has destroyed a tower.
จำคำกูไว้หนึ่ง
อย่างทำไปจนตาย
ผมขอบคุณครับ
เดียว
อะไรมึงก็ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะกูไม่ได้พูดอะไรซะหน่อย
โอ้
ใส่ปับแดงด้วย
ถ้ามัน search search ชื่อกูแล้วมันจะเจอปะวะ
โอ้โหเขาแรงแรงแรงมากเลย
ไม่เจอเบลเปล่าไปตั้งชื่อแบบอะไรที่ชื่อหนึ่งไม่ได้
ได้ แรงได้ได้แรง
เฮ้ย
เออ
ถ้ามันต่อยแต่อ่านจอร์ดามันก็คงเจอ
ไม่เคย
ส่วนมากมันอาจจะอ่านตระดา
ดูแต่หนังโป๊เลยเอา
เอาเวอร์ปะ อย่างเบาเข้าโอ้
คลิปน่าจะมาที่บน
เปล่าที่เราเล่นอย่าเข้ามาที่เราเล่น
สูง
ที่เปิดตีเฉยๆจะไม่ได้ใช้นาน
ที่สอง
พงพอง
Your team has destroyed a tower.
กูจะวิ่งเข้าป้อมใหญ่แล้วนะ
ไปเอาแล้วไหม
ซื้อมา
จะสามคนเราจะล่อไว้ให้ โอ้ยใจเย็นใจเย็น
เข้าเลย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 ไหม
เอาอย่างหนูอย่าพาว
เข้าไปแมว
โอ้โห
ปอบทาง
เดี๋ยวไว้อย่าเผาอย่า
พุ่งไปตายเลย
อุ้ยใครเป็น carry ใครเป็นแทงใครเป็น mage
โดนระเบิดพอดี
เอาทำไมมันเกิดเร็ว
อะไรนะ
อ๋อเมื่อกี้เขามูลัดตะวิ
อืม
ไงเขาตี
เก่งจัง
อีดอกตีคนเดียวด้วยอีดอกกราบเป็นจางครับประดิษฐ์ประเดี๋ยวนี้
พวกมึงกำลังด่ากูทางอ้อมมึงหรือเปล่า
ทำไม ด่าเลยมึงเดียว ด่าเลยมึงกูแยกแยะสติสตังออกมานะคะตังคือตังสติคือ
ด่าอะไร
แป๊บนึงนะ
ไปเอาสิ
ใครพูดอะไร
เอออีบูมกลับมาก่อน
กูโยนนกไม่ถึงอีกแล้ว
โอเค โยนนก
ผู้ชายกับเพื่อนกูเลือกเพื่อนอยู่แล้วไม่เหมือนอีเต้ย
โยนนกไม่ถึง
เออ
ยอมรับเลย
เอาพวกกูเลือกผู้ชายจริงๆ
ไม่จุดตีมาก่อน อีเต้มันเก่งแล้ว
แล้วผู้ชาย
ตลอดเพราะกูไม่ผู้ชายเลือก
นาคอยจะไม่ตุยเลยใครก็ได้ค่านาคอยให้หน่อย
Never forget.
เออ
Never forgive.
ก็ได้ค่านาคอสให้
ถ้ากูเถอะกูเรียกอยู่แล้ว
นาคอสโหดอยู่แล้ว ไม่ตายหรอก
หวั่นใจอีดอก พงพงเธอทำไมตีมันอย่างนั้นพงมาตีมังกรมาพง
ไม่เอาหรอก
อยู่ อ๋อสุดปังเด้อ
เอาบุ๊ก อีกีล่าอีสตีน
Leave no quarter.
กูกับตีของกูตั้ง
รออยู่
กูตีของกูตั้งนานกูจะมาว่าฉันไม่ได้
โอ้โห
งานได้ตายแล้วสอง
เอาทำไมมึงปล่อยให้พงตาย
ไปไหนแล้ววะ
เออทำไม
ใครปล่อยไม่มีใครปล่อยเพื่อนนายยังไม่ช่วยเลยจะช่วยทำไม ไปไหนแล้ววะ
เออ support อะ
เห็นไหมเห็นมาต้ากับนาคอส
ขำข
support ไม่จบเลยปล่อยให้ผมตาย
ครับ
นาคอสเธอแรงเกินไปไปเธอไปถอดรูนออก
กลับมาดีกว่าไอ้นครได้อยู่คนเดียว
เออใช่นาคอสได้อยู่คนเดียว
วัด
รีบจบกันได้ไหม
มึงความจริงนะขอคนเดียวก็ดันดี
กูไม่อยากเล่นแล้ว
ใจเย็นๆภูมิกลับมา
โอ้ยนะ
เอ้าทำไมกูอ๋อกูได้นี่
กูแต่งนิยายค้างไว้เมื่อประมาณสองสองวัน
ดี
วันที่แล้ว แล้ววันนี้คือกู
กูแชร์ติดเล่นนะปีอ่ะกูแชร์ติดเล่นเลยกูไม่
มึงกูหลับตอนสามทุ่มอ่ะภูมิ
ใครรับ
หรอ
มึงคิดว่ากูจะนอนเออมึงคิดว่ากูจะนอนอีกทีตอน
วันนี้กูไม่ได้นอน
มึง
เคยห้ามนอนนะถึงตีสี่
มึงเห็นกูไหมมึงเห็นกูไหมพวกมึง
เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูทำงาน
โอ้โห
เอ้าอะไรนะพวกนี้มันเป็นไหนนะ
โคตรแรง
เอาของงานเรา
เอรันดอร์โคตรแรงเลย
ทำงานช่วยป้าพีเอ็ม
ไม่ห้ามนอนห้ามนอน
วิ่งจะตุยเลย
ตายหนักก็ตาย
วินครตุย
เอาสู่
เฮ้ยมีเกิดมีเกิด
สู่นี่
แต่นี่มันแรงแล้วนะ
โอ้โห สี่สิบกว่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหยอมแพ้เถอะ
แต่ยอม เข้าใจอย่ายอม
เอากดจริงอีภูมิ
ตายเลย
กูกดกูกด
กูไม่ให้คนโกรธ
กูกด
ไอ้คนที่สามมากูโกรธ
อุ้ยได้ป่ะเลิศป่ะโอ้ยเลิศ
ไอ้
ชอบนะคะ
เสื้อขาวนาคอส
เรา คือเนี่ยเราจะคุยเรื่องค่าดองเธอเรื่องอะไรสอน
ตาย
เออสิบสองสิบสอง
มันตะโกนค่าดอง
โอ้ได้อีกแล้ว
ตายอีกละเอาอีกละสู่คอแต่แมนดูเดือดมันดูนอง
กูก็ยังไม่เข้าใจเขาว่าดองดองกันจริง ดองกันคือยังไง คือให้เงินเหมือนมันเนี่ยเหรอ ได้มาอธิบายให้กูฟังดิ
กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะเปิดมาคอนเลยล่างนะ
ดองอะไรก็คือแต่งอะไรดอง มั่นก็คือมั่นดองก็
ลองคือทำให้มัน มันแฟบขึ้น
อ๋อ
กูอยู่กับผู้ชายนะคะเพื่อนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ
จ้าจ้าจ้า
โถ เกินไปแล้ว
จ้าจ้าไปกูมากับมึง
เอาแล้วทำไมอีกได้เขาตีไม่ใช่หรอ
เอ้า เราปองดองกันแล้วไม่รู้หรอ
ดองกันตอนไหน
ไม่มีคลิปเล่นเลย แต่ช่างเถอะ
พวกเธอตีป้อมให้มันแตกเลยนะ
ใครเป็นผู้หญิงทีนี้มีแครี่หรือเปล่ากูงง
กูจะตีป้อมบนแล้วพวกมึงตีป้อมให้มันแตกด้วย กูตีป้อมอยู่กูตีป้อมอยู่
เอาตายได้ไงเอาอยู่ดีกูก็ตายงงตายงง
ตีป้อมดิ
เอาอยู่ก็จบ
ถือว่า
An enemy has been defeated.
ชนะเรียบร้อย